จะมาสาธิตการใส่แร็คหลัง jelato นะครับ ไม่ยากนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแจ็คนะครับรุ่นใหม่สุด อันนี้เป็นรุ่นแรกๆนะครับ จะเป็นไฟกลมสามดวงนะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดน็อตออกมาก่อนนะครับสองตัวนี้ ต่อไปก็ตามด้วยแหวนนะครับสามตัวลองไปเพื่อให้มันเสมอกับขอบนี่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะเพื่อความรวดเร็วนะครับ เสร็จแล้วก็เอานี่วางนะครับ เอาแหลกวางนะครับ ให้ตรงรูนะครับ แล้วก็ตามด้วยน็อตนะครับ ที่ผมติดไปให้นะครับ มันจะยาวกว่าของเดิมนะครับ ใส่แหวนลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปไข แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ แหลก jelato นะครับสองรุ่นนะครับ ก็ไปใส่กล่องท้ายนะครับ ตามใจชอบว่าเราจะเอาใหญ่ขนาดไหน โอเคครับผม